สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ รีวิวนี้ก็เป็น Double Bell นะครับ 769 รุ่นนี้ก็ชื่อรุ่นอาจจะดูแปลกๆเนาะ69 <laughs> ตอนนี้เป็นงานจากค่าย Double Bell นะครับ Bell เนี่ยเขาจะให้กล่องเป็นกล่องพลาสติกมาเพื่อนๆก็จะเหมือนกับ 1911 ของ Bell ที่เราขายอยู่ตอนนี้นะครับ ผมต้องบอกก่อนนะ ต้องออกตัวก่อนว่ายี่ห้อ Double Bell ปืนสั้นเนี่ย ผมเลือกเฉพาะบางรุ่นนะครับ ที่เป็นรุ่นที่ปัญหาน้อยดีกว่านะครับ จริงๆเขาก็ทำหลายรุ่นนะ แล้วก็ตัวปืนในหลาย ๆ รุ่นที่มีอยู่ ผมบางตัวผมขออภัย ผมจะเรียกว่าเราเคยเอามาขายแล้วปัญหามันเกิดซึ่งเราแก้ไม่จบนะครับ แล้วรุ่นไหนที่เราคิดว่าเรามีอะไรแล้วเราสามารถ support ให้ลูกค้าได้ ผมก็จะเลือกเฉพาะรุ่นนั้นมาขาย อย่างเช่นรุ่นนี้ผมก็มองอยู่นานเหมือนกันนะครับ แต่ว่าปรากฏว่าเราทนแรงเขาเรียกว่าทนแรงถามไม่ไหวนะในเรื่องของปืนที่เป็นคอลเลกชันของ John Wick นะครับ จากโรงงานมันจะมาแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้เป็น GLOCK 17 Taran นะครับ GLOCK 17 Taran Tactical นะครับ เวลาเข้ามาในไทยเนี่ยเพื่อนๆครับ รุ่นนี้จะมาน้อย มาน้อยแล้วมาไม่เยอะ มาลังมาในไทยบางทีมา3ลัง4ลังลังหนึ่งก็12ตัวอย่างนี้นะครับ ก็จะได้แบ่งกันร้านในไทยก็จะแบ่งกันร้านละ5ตัว10ตัวบ้างนะครับ แล้วแต่อย่างของผมได้มาล่าสุดก็5ตัวที่ถ่ายลง Facebook ไปวันนั้น ก็มีคนถามอยากให้ทำรีวิวให้ดูหน่อยนะครับ ก็ได้ครับตัวนี้เป็นคอลเลกชัน John Wick นะครับ John Wick 3 จากโรงงานมาได้กล่องพลาสติกอย่างสวย ได้เหรียญทองนะครับ เหรียญทองของ John Wick มาด้วยนะครับ ได้การ์ดพักที่โรงแรม <laughs> The Continental นะครับ เหมือนในหนังเลยนะฮะเนี่ยได้เหรียญทองกับการ์ดมาให้นะครับ ได้ลูกสูบนะครับ ได้ลูกสูบสำรองของ Glock 17 Double Bell มาอีก 1 ลูกนะครับ นี้ลูกสูบนะครับสำรอง ตัวปืนนะครับ ซีลมาอย่างดีนะเพื่อนๆนะ ซีลมาอย่างดี มีจุก safety มาให้นะครับ ปากลำกล้อง เวอร์ชันนี้ 769 นะครับ เป็นเวอร์ชัน2021 แล้วนะครับ ปีที่แล้วตัวเวอร์ชันนี้เข้ามา ซึ่งตอนนั้นผมบอกตรงๆเลยว่าผมได้ของไม่ทันนะครับ เพราะมันมาน้อยมาก ผมแทบไม่ได้ของมาเลย ไม่ได้เลยดีกว่านะรอบนี้ผมได้มาไม่เยอะนะเพื่อนนะ มี 5 ตัวนะครับ ก็ปล่อยออกไปบ้างละ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ 4 ตัวนะครับ ในเวอร์ชัน2021 เนี้ย สิ่งที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาจากเวอร์ชันปีที่แล้วก็คือตัวบ่อแม็กกับส้นแม็กที่เป็นส้นแม็ก Taran อลูมิเนียมเลยนะครับ ตัวนี้เป็นส้นแม็กบวก5นะครับ ในเวอร์ชันปีที่แล้วเนี่ยราคามันขายกันอยู่ที่ 3,900 ใช่ไหมครับ 3,900 แต่เวอร์ชั่นปีนี้ต้องบอกก่อนนะ 4,500 บาทนะครับ เฉพาะตัวนี้นะ 4,500 บาท แล้วได้เพิ่มเรื่องของบอแม็กกับส้นมานะครับ ก็เพิ่มราคาขึ้นมาอีกประมาณ 500-600 แต่ได้บอแม็ก ซึ่งบอแม็กนี้ก็ถ้าไปซื้อเฉพาะแยกอย่างนี้นะครับ ตัวละ 900 นะ ผมดูราคาเว็บต่างประเทศนะครับ ที่เอามาใส่ในโลโก้ Taran แบบนี้ด้วยนะ บอแม็กทรงนี้นะครับ ทรง GLOCK 17 ตัวเนี้ย ก็900 ยังไม่รวมภาษีที่เอาเวลาชิปปิ้งเข้ามามันก็ต้องเสียภาษีใช่ไหมพวกอะไรพวกนี้นะครับ แต่นี่โรงงาน Double Bell เขาประกอบมาให้แบบนี้เลยนะครับ ลาย grip มือนะครับ โลโก้ Glock นะฮะลาย grip มือหลัง กันลื่นมาแบบสวยๆเลยนะ เวลาจับรู้สึกมันสักๆนะ ดูดมือดีนะตัวนี้ สไลด์บนนะครับ สไลด์บนก็เซาะล่องลายมาเป็นโลโก้ของ Taran Tactical มาเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นโลโก้ Combat Master นะ เพื่อนๆก็สังเกตเห็นว่าโรงงานเขาใส่ซิลิโคนมาเห็นไหมจะมันๆเงาๆนิดนึงนะครับเขาใส่ซิลิโคนหล่อลื่นมา ท่อนอกเป็นสีทองนะครับ ท่อนอกเป็นสีทอง ท่อในเป็นทองเหลืองนะครับ ปากลำกล้องมีเกลียวอะแดปเตอร์ สามารถใส่อะแดปเตอร์ใส่เก็บเสียงใส่อุปกรณ์เสริมได้นะครับ ด้านล่างก็มีคางตัวเนี้ย คางใต้ลำกล้องนี้ก็สามารถใส่ไฟฉายเลเซอร์ใส่อุปกรณ์เสริมได้เช่นเดียวกันตัวตรงนี้จะมีรหัสโลโก้ของนะครับโลโก้ของ serial ตัวปืนนะเพื่อนๆ ทีเนี้ยมันมีคนถามว่าตัวเนี้ยสีเงินตัวเนี้ยมันสามารถเลื่อนมา safe ได้เหมือนกับตัวปืนของ V นะครับหรือ AW ได้ไหมไม่ได้นะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนขออนุญาตนะค้างสไลด์ไว้นะครับ กดเลื่อนได้ไหมไม่ได้นะครับ กดสไลด์กลับเลื่อนได้ไหมไม่ได้นะฮะตัวนี้ผมถอดดูข้างในละมันไม่สามารถเลื่อนได้นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับ serial barcode ตัวปืนที่ติดมา แต่ถ้าเป็นของไต้หวันของ V มันจะเลื่อนมาแก๊กเพื่อล็อกนะครับ ไกก็จะกดไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ก็คือสรุปคือตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้เหมือน V นะครับ ก็จริงๆมันก็ไม่มีผลอะไรกับการยิงอยู่แล้วเนาะถ้าเป็นของ V มันก็อาจจะเป็นแบบ safety กันเด็กเอามาเล่นอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้ก็ Double Bell เป็นโลโก้นะครับโลโก้ของตัวปืนนะครับ มันมีหมายเลขอยู่นะ ถ้ามองดีๆก็จะเห็นหมายเลขตัวปืนอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ มีแค่นี้นะเป็นโมเดล GLOCK 17 ของ John Wick นะครับ Combat Master ตรงด้านหน้านี้มี checker นะครับ เวลาเราวางนิ้วโป้งเห็นไหมฮะ มันก็จะมีตัวกันลื่น checker ตัวนี้ให้ด้วยนะครับ ออกแบบมาค่อนข้างดีนะ จับผมรู้สึกจับแล้วมันกระชับเต็มไม้เต็มมือดีสำหรับปืน Glock นะครับ ศูนย์หลังอ่ะศูนย์หลังศูนย์หน้า แต้มจุดสีขาว 3 จุดมานะครับ เวลายิงก็เอาจุดสีขาว3ไม่ได้เรียงให้ตรงกับวัตถุที่จะยิง แล้วก็ลั่นไกออกไปนะครับ ตัว safe ปืนจริงๆมันอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมมันอยู่ตรงลิ้นแม็กตรงนี้ นะครับถ้าเรากดไม่เต็มไก กดไกไม่เต็มใช่ไหมมันไม่สามารถจะยิงได้แต่ถ้าเกิดเรากดแบบเต็มไกมันก็สามารถเหนี่ยวไกออกไปได้นะครับ ไกค่อนข้างเบานะ ไกค่อนข้างเบา เป็นไกแบบซิงเกิลนะครับเหนี่ยวไกแล้วยิงต่อไปผมอยากให้ดูเรื่องภายในนิดนึงนะขออนุญาตนะ ขึ้นสไลด์ค้างไว้ก่อน กดซ้ายขวานะครับ กดปุ่มนี้ลง นะครับดึงสไลด์ถอยหลังนิดนึงแล้วดันออกเนี่ยหลุดอันนี้มือหลุด กดสไลด์ซ้ายขวากดตัวล็อกสไลด์ซ้ายขวาลงนะครับมันต้องลงซ้ายขวาต้องลงพร้อมกันนะแล้วปลด ดันกระแทกออกมานิดนึงนะ นี่ภายใน ให้เห็นกันไปเลยว่าเฟรมเนื้อชิ้นงานเนื้อล่างเป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะครับอลูมิเนียมอย่างดี อันนี้ชุด hammer ชุดนกสับนะครับ เวอร์ชันใหม่ๆนี้พัฒนามา hammer เหมือนกับพวก Army แล้วนะฮะตัวนี้ ก็งานดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับของ Glock Bell นี่นะ สมัยก่อนตัวชุดนกสับนี่จะเป็นอีกแบบเลยฉีกออกไปเลยจะไม่เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวนี้ทำมาคล้ายๆพวก AW พวก V แล้วนะครับ สวยงามอยู่นะโอเคเรือน hop ก็ เป็นเรือน hop แบบ V แล้วนะครับสามารถปรับหมุนได้ตรงนี้เลย ของไต้หวันเลยนะครับ ขออนุญาตแกะดูนิดนึงนะผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันเนี่ย ภายในนะครับนี่ อ๋อมีบูทนะครับบูทปกติแล้วถ้าเป็น V เนี่ยมันจะเป็นตัว guide rod ตัวนี้เสียบเข้าไปเลยใช่ไหมครับแต่ตัวนี้มีบูทมาให้ด้วย บูทไกกระแทกบูทอลูมิเนียม ดีครับออกแบบมาดี ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะงานปืน Glock ของ Double Bell นะครับ เรือน hop ก็ทำออกแบบมาไม่ใช่ออกแบบมาทำเหมือนของมารุอิเลยนะครับ ก็จะเป็นสไตล์ของปืนพวกญี่ปุ่นนะตัวเรือน hop ทรงนี้นะครับ ลูกสูบเมื่อกี้ผมเห็นละ ลูกสูบนี่บอกเลยว่าลูกสูบที่แถมมาเนี่ยก็คือให้มา2ลูก จุดอ่อนของปืน Bell อย่างหนึ่งที่เขาให้ลูกสูบมาก็น่าจะเป็นในเรื่องของขานะครับขาตรงเนี้ยที่มันเป็นขาเตะลูกอาจจะ เขาให้สำรองมาเพราะอาจจะเพราะว่าน่าจะกันว่าเวลาเรายิงเร็วๆหรือยิง double เนี่ยขาเนี่ยมันดันลูกขึ้นไปไม่ทันขามันอาจจะหักได้นะครับบางทีเหนียวไวเกินไปอย่างเงี้ยขามันหักปุ๊บก็มีสำรองอะไหล่ลูกสูบให้ นะครับ ลูกสูบที่ผมดูละดูทรงแล้วน่าจะใช้กับ GLOCK 17 Sniper หรือ GLOCK 17 ของ Army ได้นะครับ ของ V ไม่แน่ใจแต่ต้องลองดูก่อนว่าความโตมันได้ไหมแต่จากที่ผมเห็นตอนนี้ก็คือมันโอเคแล้วแหละงานตอนนี้นะครับการันตีว่าใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับ โอเคมาประกอบกับนะครับ ประกอบกับก็บูทตัวนี้ก็จะเป็น รูปตัว U ตัวนี้นะเอาวางตรงที่ลำกล้องลงไปนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป แบบนี้ แล้วก็ดันล็อก แบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะฮะ ประกบเข้ามา งานดูดีขึ้นนะดูดีขึ้นดูเนียนขึ้นนะครับในเวอร์ชันของ ตัวนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับมีแค่นี้นะครับน้ำหนักตัวปืนเรามาดูกัน นะครับ สวยดีตัวปืนเนียนมากเพื่อนๆ น้ำหนักตัวปืน872นะครับ872กรัม ข้างในนี่บอกได้เลยว่า มันเยิ้มนะครับใส่ซิลิโคนมาแน่นเปรี้ยเลยนะตัวนี้ ทั้งภายนอกและภายในโรงงานหล่อลื่นมาให้อย่างดี แมกกาซีนบรรจุ ถ้าตาม step ของแมกกาซีนปืน Glock นี้จะบรรจุอยู่24นัดนะครับ24นัด ตัว แมกกาซีนเป็นตูดบวก5ทรงสวยๆแบบนี้ก็วิธีการถอดก็อย่างนี้ครับเติมแก๊สนะเพื่อเติมแก๊สนะ กดสไลด์ตัวนี้ลงนะครับแล้วก็สไลด์ นะฮะสไลด์ลงมาข้างล่าง จะเจอกับรูเติมแก๊สแต่ถ้าจะเติมแก๊สให้ง่ายๆก็คือสไลด์ลงมานะ ต้องมีเล็บนะขออนุญาตผมตัดเล็บมา ไม่ถึง เกี่ยวไม่ถึงเอาออกก่อน เนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี้เพื่อนๆ กด แล้วก็สไลด์ ตูดเป็นตูดอลูมิเนียมแบบตันๆเลยเพื่อนๆ เวลาใส่กลับก็อย่างนี้นะ สไลด์แล้วก็ มันชนหัวแม่โป้งผมแบบนี้ เวลาออกก็กดแบบนี้นะครับ โอเค เติมแก๊ส เติมอย่างนี้วิธีการเล่นนะครับ เติมอย่างนี้ กดลงไปตรงๆแบบนี้นะครับ ขออนุญาตเช็คแม็กก่อนนะ นี่แก๊สเข้าปกตินะครับถ้าเติมที่ผิดเป็นเติมแบบนี้เติมแก๊สนะ ลองดูนะครับ มีแต่แก๊สไม่มีแรงดันนะฮะเวลาเติมแก๊สเราต้องเติมแบบนี้นะฮะเป็นปืนระบบเดียวนะครับเป็นปืนระบบเดียว ระบบแก๊สเติมกระป๋อง กดลงไปตรงๆแบบนี้นะครับ 3-5 วินะครับ อ่ะโอเคนะครับนี่ประมาณนี้เต็มแล้วนะครับ แล้วก็ปิดฝาใช่ไหมครับปิดฝา เหมือนเดิมครับปิดฝาสไลด์ นิดนึงนะครับ ได้ยินเสียงเหมือนปิดฝาแล้วเหมือนจะมีแรงดันออกมา ถ้าได้ยินเสียงแบบนี้นะง่ายๆเลยเพื่อนๆมันเป็นปืนใหม่ ทุกกระบอกนะผมอาจจะเจอแบบนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปืน ไต้หวันหรือปืนจีนนะครับ เราต้องขันย้ำ นะครับช่างบอสขอยืมกุญแจหกเหลี่ยมหน่อยได้ไหม อันนี้คือปืนใหม่นะเพื่อนเห็นไหมแกะกล่องมาแล้วก็เจอปัญหานะครับทุกกระบอกที่ร้านนะครับถ้าเราแกะมาแล้วเจอปัญหานี้เราจะทำการตรวจเช็คจริงๆไม่มีอะไรมากครับเพื่อนครับ วาล์วหกเหลี่ยมตัวเนี้ย เห็นไหม มันขันมาไม่แน่นนะครับตัวนี้มันจะมีโอลิงอยู่ตัวหนึ่งเป็นสี่เหลี่ยมนะครับจริงๆมันเป็นโอลิงกลมนะเอามาสวมตรงบล็อกนะครับ แล้วบางทีโรงงานเขาอาจจะไม่ได้อัด น็อตมาให้แน่น เราก็ใช้ ประแจดาวหรือประแจหกเหลี่ยมเบอร์ประมาณเบอร์ T5 นะครับ เห็นไหมหมุน หมุนอัดเข้าไปนะครับหมายความว่า โอลิงเนี่ยมันอยู่ตรงขอบยางสีเงินนี้ เวลาเราขันน็อตน็อตมันก็จะดึงให้โอลิงเข้าไปปิดตำแหน่งช่องวาล์ว นะครับ ทำให้ไม่มีช่องว่างแล้วแก๊สก็ไม่ออกละนี่ก็จบละนะครับนี่ก็คือ ถ้าเจออาการนี้ง่ายๆเลยเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นปืนไต้หวันหรือปืนจีนนะครับ ปืนไต้หวันผมก็เจอนะเพื่อนๆนะแกะกล่องใหม่มาเจอแบบนี้ก่อน test ก่อนที่จะมีการส่งให้ลูกค้า ปรากฏว่าเราขันอัดก็หายนะครับเหมือนกับเขาขัน น็อตจากโรงงานมาไม่แน่นนี่คือวิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับอันนี้คือจบละนะ ปึ๊บนะเข้าไป เรียบร้อยนะ ต่อไปเป็นวิธีการ เล่นใส่ลูกนะครับ ใส่ลูก เราก็จะแนะนำเป็นแก๊สลูกซิลิโคน speed loader ชุดพร้อมเล่นแบบนี้ให้เลยนะครับ speed loader นี่ก็ใส่ speed loader เนี่ยก็จะใส่ได้90นัด90นัด90นัดใช่ละ magazine ใส่ได้24นัดนะครับ แบบนี้นะฮะแล้วก็โหลด ปึ๊บปึ๊บเข้าไป เรียบร้อยละ ประมาณนี้นะครับ ชุดพร้อมเล่นก็จะมีแก๊สเราแก๊สก็คือตัวนี้เนาะกระป๋อง250บาท นะครับ650 ml ตัว ลูก1ถุง4,000นัดนะครับ250บาทแก๊สลูกซิลิโคน ก็คือตัวหล่อลื่นที่โรงงานใส่มาเยิ้มๆเมื่อกี้เพื่อนๆเนี่ยก็เป็นกระป๋องแบบนี้แล้วก็ฉีดแบบนี้นะครับฉีดแบบนี้นะครับ หล่อลื่นนะครับหล่อลื่น ฉีดส่วนไหนฉีดทุกส่วนของตัวปืนที่ฉีดได้นะครับ ฉีดได้หมดเลยนะครับปืนใหม่ แบบนี้ ป้องกันสนิมไล่ความชื้นนะครับทำให้ปืนเงางามอยู่ตลอดเวลานะครับ ด้ามจุงด้ามจับนี่ก็ฉีดได้หมดนะฉีดได้หมด กระป๋อง250บาทนะครับแล้วก็ speed loader นะครับ speed loader อันนี้ใส่ซิลิโคนแล้วนะ speed loader คือตัวนี้ เป็นเซตแบบนี้เพื่อนๆ250 250 250 150อันนี้900ค่าส่งทั้งหมดตรงนี้อยู่ที่ประมาณ200กว่าบาทแล้วคิดอยู่200ก็จะเท่ากับตัวปืนเนี่ยราคา 4,500 บาท บวกกับอีก 1,100 บาท นะครับก็จะได้ราคารวมเซตทั้งหมด 4,500 บวกอีก 1,100 บาทก็เป็น 5,600 บาท นะครับชุดพร้อมเล่น เข้าใจนะตรงกันเนาะโอเคไปต่อไปเรามาดูเรื่องของ ความเร็วกระสุนนะครับตัวปืนประกอบแล้วเป็นอย่างนี้นะฮะ328แรงนะใช้ได้เลยนะครับแรง ปืนจีนนะครับแต่เทียบเท่าแรงเท่ากับปืนไต้หวันได้เลย326 328 326 324ถือว่าแรง320บวก ตัวนี้นะ ใช้ได้นะครับเพื่อนๆถือว่าความแรงไม่น่าเกลียดเลยนะครับ300บวก ยิงดีด้วยนะครับ ปืนจีนแต่งสวยนะครับ ในคอลเลกชันของ จอห์นวิกผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูหนังเรื่องจอห์นวิกเนี่ยผมก็มีกลุ่มลูกค้าส่วนหนึ่งนะครับที่เขาซื้อไปแล้ว บอกได้เลยว่าแทบไม่ยิงนะครับเอาไปตั้งโชว์หรือใส่ตู้โชว์ ครับอ่ะโอเคขออีกแม็กนะยิงสนุกดีตัวนี้ เฉลี่ยแล้วเติมแก๊สหนึ่งครั้งก็ยิงได้ประมาณ3แม็กนะ อันนี้แก๊สอ่อนแล้วนะผมใส่ แก๊สอ่อนถ้าแก๊สอ่อนแบบนี้สไลด์มันจะไม่ค้างเห็นไหม สไลด์มันจะไม่ค้างนี่คือแก๊สมันเริ่มอ่อนแล้ว เวลายิงแก๊สหมดก็จะเป็นแบบนี้นะครับเวลายิงแก๊สหมด อ่อนลงเรื่อยๆนะอ่อนลงเรื่อยๆจนหมดไปเลย ก็ประมาณเฉลี่ยก็ประมาณ2แมกกาซีนแมกกาซีนละ24นัดนะครับ2แมกกาซีนก็หมดแม็กหมดแม็กแม็กที่2อาจจะสไลด์ไม่ค้างนะครับ ชุดนี้ชุดใหญ่เลยนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานก็แล้วกันนะครับสำหรับ Glock 17 Taran Tactical นะครับรหัส7769นะครับ769ตามหน้ากล่องเลย Double Bell 769สัดส่วน1:1นะครับบอก ฮะ ความยาวเหรออ๋อได้ครับได้น้องนัทบอกว่าลืมวัดความยาวสไลด์ก็น่าจะเท่ากับ Glock 17ทั่วไปน้องนัท แหม ตอนนี้ดึกแล้วผมก็อาจจะเบอร์บ้างนะครับ7นิ้วนะครับ7นิ้วครึ่ง สไลด์นะครับลำกล้องก็4นิ้ว ลำกล้อง4นิ้วผมจะวัดจากตัว กึ่งกลางเรือน hop นะครับเพราะว่าเรือน hop มัน ลำกล้องมันจะเริ่มที่เรือน hop ตรงนี้ประมาณตรงนี้ก็4นิ้วนะครับลำกล้อง4นิ้ว ความสูง สูงนิดนึงนะตัวนี้นะ6 นิ้ว 16 เซนติเมตร ลำกล้อง 4 นิ้ว นี่คือข้อมูลพื้นฐานเนาะน้ำหนัก รู้แล้วลำกล้อง ความยาวความแรงนะครับ ก็เป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อปืนบีบีกันไปเล่นกันนะครับแต่ตอนนี้มันได้ความหล่อเนาะมันแต่ง บ่อแม็กแต่งส้นตัวนี้ชุดนี้มานะครับแต่ในเวอร์ชันปีที่แล้วเนี่ยที่ผมไม่ได้ของมานะมัน 3,000 กว่าบาทก็จริงอะแต่ว่ามันไม่มีชุดนี้นะเพื่อนๆนะถ้าไปดูข้อมูลดีๆมันจะไม่มีบ่อแม็กกับตัวส้นแม็กตัวนี้มานะครับ มันจะเป็นปืนส้นเรียบๆอย่างนี้มาเลย แต่ว่าโลโก้เนี่ยเหมือนเดิมหมดแต่ในเวอร์ชันปีนี้มีเพิ่มตัวนี้มาแล้วก็เพิ่มราคาขึ้นมาอีกนิดหน่อย นะครับโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันครับสำหรับคลิปวิดีโอในค่ำคืนนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ